ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศสวยงาม มีอุลาอุตังตัวหนึ่งกำลังขึ้นไป มีอุลาอุตัง เย้
อุรังอุตัง
อันนี้น้องแอปเปิลค่ะ แอปเปิล แอปเปิลกำลังประทับใจในความสวยงาม เอ๊
อุรังอุตัง
อุลาอุตัง อุลาอุตัง น้ำตกอันนี้ชั้นเจ็ดผาสวรรค์สวยมาก ขอบอก
อุรังอุตัง หายาก
บอยถ่ายเลยถ่ายวิดีโอไหม กูพี่อะถ่ายได้นะ
เห็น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 
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ถ่ายตัวเองก็ได้ สวยมากน้ำเย็นเจี๊ยบเหมาะสำหรับ ลงไปโดด อันนี้บนยอดนะคะ ซูมมา
นี่ดีกว่าพี่แมว
ฮะ ได้ ได้หมด